ส่วนตรงนี้นะครับใครบอกว่าดินไม่ดีนะครับเราก็ทำให้ดินดีนะครับเดี๋ยวผมจะสับให้ดูนี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ดินค่อนข้างจะแข็งนะครับซุยได้ขนาดนี้นะฮะ เกลี่ยไปเลยพี่น้อง ดินไม่ดีก็ทำให้ดินดี ส่วนดินที่ไม่ต้องการให้ดีอย่างเช่นตรงทางเดินนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับปล่อยเลยพี่น้อง พี่น้องครับตอนนี้ก็ผมก็ทำการนะครับตอนกิ่งมะนาวไว้นะครับเทคนิคของการตอนกิ่งมะนาวนะครับเลือกกิ่งที่ไม่ได้แก่นะครับไม่ได้แก่ไม่ได้สีดำนะครับให้ออกเป็นสีเขียวผสมสีน้ำตาลได้นะครับหรือเขียวได้เขียวแต่ต้องใหญ่นะครับได้เลือกเป็นกิ่งกระโดนนะครับก็คือกิ่งที่ตรงขึ้นไปนะครับวันนี้ก็คือเดี๋ยวผมพาไปดูแปลงผักที่ผมจะปลูกไว้กินนะครับในครัวเรือนนะครับหรือว่าถ้าเหลือก็อาจจะขายเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตรงนี้ก็พามาดูว่าถ้าเรามีต้นพันธุ์อยู่แล้วนะครับเราก็ใช้วิธีการขยายพันธุ์นะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับผมขยายพันธุ์ต้นมะนาวไว้นะครับเพื่อไปปลูกที่ใหม่ของเรานะครับที่กำลังปรับที่อยู่นะครับหรือถ้าเหลือจากนั้นก็อาจจะสามารถขายเป็นเงินนะครับเพื่อจะ support นะครับในเรื่องอื่นๆได้นะครับแลกเปลี่ยนกันเนาะเดี๋ยวไปดูหน้างานตรงนู้นครับโอเคก็จะถากนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากนี้นะฮะ จะเป็นยังไงแปลงนี้นะครับจะเป็นผักสวนครัวที่ ปลูกไว้กินในครัวเรือนจะงามแค่ไหนนะครับพี่น้องก็ดูในคลิปหลังจากนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงงามแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมถากหญ้าทั้งวันนะครับตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่ได้แล้วนะครับทำตอนเช้าแล้วก็พักช่วงแดดแรงนะครับแล้วก็มาทำตอนเย็นอีกตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับประมาณสัก6 โมงนะครับ6 โมงเท่าไหร่แล้วเนี่ย6 โมง 8 นาทีนะครับตอนถ่ายทำนะครับแสงก็เริ่มหมดแล้วนะ เห็นไหมครับว่า ก็เสร็จแล้วนะครับหญ้าก็ได้2กองนะฮะ2กอง นะครับกองแรกนะครับจะทำการเพื่อจะหมักเป็นปุ๋ยนะครับ กองที่2ก็คือปล่อยไว้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็คือ2กองนี้นะครับพูนหญ้าเหมือนกันนะครับพูนหญ้าเหมือนกันแล้วก็นำขี้วัวนะครับมาถมไว้นะครับถมไปเลยถมไปเลยนะครับ4กระสอบนะครับเพื่อจะทำเป็นปุ๋ยหมักเศษหญ้าดูนะครับส่วนตรงนี้นะครับใครบอกว่าดินไม่ดีนะครับเราก็ทำให้ดินดีนะครับเดี๋ยวผมจะสับให้ดูนี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ดินค่อนข้างจะแข็งนะครับตัวนี้ผมเลยนะครับใช้ขี้วัวนะครับ3กระสอบปรับปรุงดินนะครับจากดินที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ผมก็รดน้ำตามนะครับเดี๋ยวผมจะลองขุดให้คุณผู้ชมดูนะฮะจากแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ แค่เช้าเดียวนะครับพี่น้องเห็นไหม ควรเปลี่ยนไปนะครับของโครงสร้างดินนะฮะ นี่เห็นไหมฮะดินดำกลับมาอีกทันทีเลยนะฮะ เห็นไหมครับเดี๋ยวขุดให้ดูอีก เห็นไหมครับ เห็นไหม แล้วก็หมักดินไว้ก่อนนะครับให้ดินเข้าก่อนเดี๋ยวผมจะมา ต่อไปผมก็ทำแบบนี้กลับหน้าดินนะครับ แต่วันนี้ยังไม่ได้ทำนะฮะ ทีนี้ หลังจากที่ผมถากหญ้าเสร็จนะครับผมก็ทำการทำให้ดินดีนะครับโดยใช้ขี้วัวนะครับ แถวละ3กระสอบนะครับ ตรงนี้1กระสอบก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วยังสามารถนะครับใส่พวกแกลบเผาลงไปได้ด้วยนะครับเปลือกไข่บดหรืออะไรก็ได้ที่มันดีๆนะครับแต่พื้นฐาน มีแค่ปุ๋ยคอกก็ได้แล้วหรือให้ดีเป็นปุ๋ยหมักก็ได้แต่ของผมก็คือว่า ผมทำแบบง่ายๆเนาะแต่ว่างามไหมก็อย่างที่ทุกคนติดตามนะครับไม่มีพลาดนะครับ พอเรามีน้ำหมักปลาทะเลชั้นดีอยู่แล้วนะครับทำให้ใบ ขยายได้ดีนะครับแล้วก็ ทำให้ติดดอกได้ดีด้วยเพราะต้นเขาสมบูรณ์นะครับ ยังขยายผลได้อีกนะครับครบวงจรนะฮะ นี่ฮะก็ทำแบบนี้ ลากมันเลย หลังจากนั้นนะครับผมทำคาดนะครับ เกลี่ย นะครับแปลงนั้นมันทำแบบนี้นะฮะที่ทำให้ดินมันร่วนซุยได้ขนาดนี้นะฮะ เกลี่ยไปเลยพี่น้อง ดินไม่ดีก็ทำให้ดินดี ส่วนดินที่ไม่ต้องการให้ดีอย่างเช่นตรงทางเดินนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับปล่อยเลยพี่น้อง ส่วนที่ไม่ดีก็ปล่อยมันไม่ดีไปนะครับส่วนไหนที่เราต้องการปลูกพืชเราก็มาปรับปรุงนะฮะอย่างนี้นะฮะ ง่ายๆนะครับอย่าทำอะไรให้มันยากนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับความกังวลคือสิ่งที่ทำให้เราไม่กล้าทำอะไรนะครับ นี่นะครับ คิดนะครับแล้วก็ศึกษาก่อนนะศึกษาแล้วก็ลงมือทำนะครับแล้วก็ดูหน้างานเป็นหลักว่า เราเจอปัญหาอะไรไหมนะครับแล้วก็ ศึกษาไปทดลองไปนะครับก็จะเก่งขึ้นเองนะครับ เห็นไหมครับ จากสเต็ปแรกถากหญ้าจะเป็นฝั่งนี้นะครับ ถากหญ้าก่อนจะเป็นแบบนี้ ถากหญ้าเสร็จโรยไปแถวละ3กระสอบนะครับตรงนี้2กระสอบนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ทีนี้รดน้ำตามนะครับ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นทางด้านของการทำปุ๋ยหมักจากเศษหญ้านะครับ เอาเศษหญ้าทั้งหมดนะครับมากองไว้ได้2กองนะครับพอได้2กองแล้วนะครับเอาขี้วัวถมนะครับแล้วก็รดน้ำตามนะครับโดยใช้น้ำหมักปลาทะเลนะครับผสมกับน้ำแล้วก็รดให้มีจุลินทรีย์นะครับไปย่อยได้ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่เรานะครับเทปุ๋ยคอกไปแบบง่ายๆเลยนะครับรอบนี้ใช้เป็นขี้วัวนะครับถ้าใครมีขี้หมูก็ใช้ขี้หมูได้นะครับอันนี้เป็นน้ำหมักปลาทะเลนะครับผสมน้ำแล้วนะครับเราใช้ประมาณสัก200 ซีซีนะครับหรือ100 ซีซีก็ได้นะครับต่อ1วัวนะฮะ ใส่กับน้ำเปล่าเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเจือจางแล้วนะครับพอดีหัวเชื้อเอามาเนี่ยแล้วก็ขยายกับน้ำมะพร้าวเทียมเยอะไปหน่อย1ต่อ6ต่อ7นะครับสีก็เลยจางนะครับก็คือใส่ได้มากก็ได้นะครับแต่มันจะเปลืองแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ราด ให้ทั่วนะครับ ในรอบแรกก็คือให้มันมีน้ำหมักปลาทะเลนะครับเป็นจุลินทรีย์เพื่อไปย่อยนะครับ ปุ๋ยคอกของเรานะครับ แล้วก็หมักดินไว้นะ แล้วดินก็จะร่วนซุยนะครับ อย่างที่ผมขุดให้ดูนะครับ แล้วทีนี้ก็รดน้ำเปล่าตามนะครับ รวมถึงนะครับ ให้น้ำหมักปลาทะเลนะครับ หมักเพื่อเป็นปุ๋ยนะครับรดน้ำแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากองปุ๋ยนี้จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนดินตรงนี้นะครับทำแค่เช้าตอนเช้านะครับ พอถึงตอนเย็นขุดดูนะครับ ดินก็เริ่มดีขึ้นนะครับ จากดินที่แบบอย่างเงี้ยพี่น้องอย่างเงี้ย ดินไม่ดีปลูกอะไรไม่ได้ กลายเป็นว่าพอเราปรับแก้แล้วนะครับอ้าวดินดีน่าปลูกพืชจังเลย ถ้าไม่ดีก็ทำให้มันดีสำหรับคลิปนี้ก็เมื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า มาดูกันความพัฒนานะครับ ของตรงนี้แล้วก็แปลงที่เราปรับที่ขึ้นมานะครับ จะเป็นยังไงก็ให้กำลังใจผมด้วย ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ